อ่ะสวัสดีครับผมก็อยู่กับผมเลยครับเงาะ Channel นะครับผมวันนี้ก็อยู่กันในเกม ROX Next Generation นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมา test damage เจ้าตัวการ์ดเบนิมารุให้ดูนะครับผมเพราะว่ามันห่างกับเจ้าตัวมาดุกเนี่ยอยู่ สองเปอร์เซ็นต์ หลายๆคนก็ข้องใจว่าเฮ้ยสรุปไอ้ สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแม่งผมควรเปลี่ยนดีหรือเปล่าวะพี่ผมควรจะทำดีหรือเปล่าเพราะ สองเปอร์เซ็นต์ นี้แม่งมันน้อยแต่ผมบอกเลยว่าไม่น้อยนะครับ <laughs> โอเคนะครับก่อนที่เราจะไปรับชมยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับถ้านึกถึงอุปกรณ์ Gaming Gear นะครับต้อง FANTECH เท่านั้นนะครับรับประกันสองปีเปลี่ยนใหม่ให้เลยทันทีนะครับไม่มีซ่อมและสำหรับใครที่จะเติมเงิน ROX Next Generation ยังไงผมฝากร้าน RICHMAN SHOP ไว้ด้วยนะครับเติมถูกเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมและที่สำคัญนะครับทาง RICHMAN SHOP เนี่ยยังรับเติมหลายเกมนะครับผมยังไงก็ลองกดลิงก์ด้านใต้เข้าไปดูกันได้เลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับผมจะเปิดเจ้าตัวการ์ดให้ดูก่อนแล้วกันนะครับผมนี่ก็จะเป็นการ์ดตัวนี้ครับนี่เบนิมารุนะครับผมก็บวก Final P Damage Bonus แปดเปอร์เซ็นต์ และ Final M Damage Bonus แปดเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ทั้งสายเวทและสายกายภาพเลือกเอาแต่ถ้าเกิดว่าเป็นมาดุกที่คุณมีอยู่เนี่ยนะครับแพงนะครับแล้วที่สำคัญเนี่ยแม่งก็ หกเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับมันจะห่างกันอยู่ สองเปอร์เซ็นต์ ผมจะเทสดูแล้วกันว่าวันนี้เนี่ยความต่าง สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแม่งโคตรเยอะนะครับผมและที่สำคัญถ้าเกิดว่าคุณใส่ครบสามอย่าลืมนะมันเหมือนกับว่าคุณใส่มาดุกสี่ใบอะนะครับผมก็ลองดูแล้วกันนะครับเปอร์เซ็นต์ที่เพิ่มมานะครับ damage มันจะห่างกันแค่ไหนไปเริ่มกันเลยครับผมไปโอเคนะครับผมจะเปิดของในตัวให้ดูก่อนแล้วกันนะครับว่าผมใส่อะไรยังไงบ้างออฟแมวนะครับยังไงก็เหมือนเดิมอย่างที่ผมบอกนะครับแล้วก็ตัวการ์ดมีอะไรบ้างนะครับแล้วก็ที่สำคัญยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปครับแต่ว่ามีเปลี่ยนแปลงก็คือตีบวกเพิ่มมานะครับมีบวกหกบวกหกแล้วก็บวกห้านะครับแล้วก็การ์ดนะครับโอเคเราไปเริ่มกันเลยนะครับอันนี้เนี่ยผมจะใช้มาดุกก่อนนะครับแล้วคุณลองดูแล้วกันว่า damage เนี่ยผมอย่างที่ผมบอกเคยบอกเสมอว่าถ้า damage ที่เป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยถ้าเรายิ่งตีแรงเนี่ยนะครับมันจะยิ่งแหกโค้งออกไปเรื่อยๆก็คือหมายความว่ายิ่งแรงมันยิ่งห่างนะครับดังนั้นถ้า บางคนก็ถามว่าแล้วถ้าเกิดว่า damage ที่เป็นเปอร์เซ็นต์กับ damage ที่เป็นตายตัวอะไรมันจะสำคัญกว่าและดีกว่ากัน ก็เอาจริงๆนะมันง่ายๆเลยครับเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันขยายขอบเขตนะครับผมออกไปเรื่อยๆแต่ว่าไอ้เจ้า damage โบนัสที่มันบวกแบบตรงๆเนี่ยมันไม่ขยายนะครับเออมันอยู่เหมือนเดิม นะครับ นี่ผมลองตีที่ตัวอนุวิทย์ให้ดูแล้วกันนะครับ สองแสนเจ็ดหมื่น นะครับผมตีนับหลังจากครึ่งหลอดแล้วกันนะครับผม ง่ายๆเลยนะครับ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน นะครับ ตีไปครับค่อยๆตีไปนะครับ อย่างอันเนี้ยเนี่ย damage ไม่ถึงครึ่งนะครับ ผมจะใช้ skill ซาเวตตีให้ดูแล้วกันนะครับ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน นะครับสงวนราคาอยู่ที่เท่านี้นะครับ และเดี๋ยวผมจะลองตีตัวอื่นด้วยแล้วกันนะเอาสักสามตัวแล้วกันนะเอาเป็นอะไรดีนะอนูบิสบิสฟู้ด นะครับผมแล้วก็มาดุกแล้วกันนะครับลองดูแล้วกันความต่าง อันนี้คือแบบที่ยังไม่ได้ใส่เบนิมารูนะครับ ต่อไปเอาเป็นตัวอะไรดีบิสฟู้ดก่อนโอเค ใช้ซาเวตนะครับอย่างที่ผมบอกนะ แสนเจ็ด แสนเก้าแสนเก้านะครับ แสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน ถ้าสมมุติว่า ตีหลังนะครับจะอยู่ที่สองแสนแปด สองแสนแปดหมื่นสามพันแล้วกันผมปัดตัวเลขให้เลยนะครับ สองแสนแปดหมื่นสามพันนะ อีกสักตัวแล้วกันเอาตัวอะไรดีอะ มาดุกแล้วกัน มาดุกแหละตอนแรกผมว่ากะว่าจะเอาตัวอื่น ทีเดียวน่าจะหายแล้วมั้งโอเค แสนเก้าหมื่นสามพัน เอ่ออันนี้เราก็คงจะวัดแบบหลังไม่ได้เนาะ สองแสนเจ็ดหกหนึ่ง อันนี้คือเปิดสัตว์เลี้ยงไว้นะครับเออ โอเคก็ไม่น่าจะมีแหละนะครับก็น่าจะเป็นสามตัวนี้แล้วกันนะครับอันนี้ก็คือ damage ตอนที่เราแบบว่ายังใส่การ์ดมาดุกอยู่นะ เออยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับผมต่อมาเดี๋ยวเรามาดูแล้วกันนะครับตอนที่ผมเปลี่ยนการ์ดแล้วนะครับผม นี่ผมเปลี่ยนให้ดูเลยนะครับไปถอดมาเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็กดเสียบการ์ดซะ นะครับเอามาใส่ในส่วนของ snorkel แล้วกันไป ได้มาครับ แปดเปอร์เซ็นต์ go เดี๋ยวผมจะ stop ให้ดูแล้วกันนะครับ ซึ่งมันเป็นการ test มอนแค่ skill เดียวอ่ะ ดังนั้นเนี่ยคงจำได้อยู่แล้วนะครับ ว่า damage มันเท่าไหร่นะครับ เริ่มมาที่ damage ต้นก่อนเลยนะครับฟาดเข้าไปปังนะครับ เห็นไหมขึ้นเป็นแสนเก้านะ damage แม่งดีดมาอย่างเยอะอ่ะสี่พันได้นะครับผม สามพันกว่าสี่พันอ่ะ ง่ายๆเลยนะครับผม ไปครับ ต่อไปเรามาดู damage หลัง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โป้ง ขึ้นไป สองแสนเจ็ดหมื่นสี่พันหกร้อย เห็นไหมครับ มันขึ้นมา สี่พันอ่ะ เออ ดังนั้นก็คือหมายความว่าถ้าที่ห่างที่ damage แสนกว่าๆแสนปลายๆเกือบถึง สองแสนเนี่ย มันห่างกันอยู่ สามพัน พอมันโดดขึ้นมาเป็น สองแสน ปลายๆก็คือ สองแสนเจ็ด สองแสนแปด เนี่ย damage ก็ดีดห่างออกไปอีกอ่ะ เป็น สี่พัน กว่าเลยอ่ะ ดังนั้น สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ย แค่ตีอนูบิสตัวเดียวก็รู้แล้วอะว่า damage ที่คุณจะได้เพิ่มมาประมาณ สามพัน สี่พัน เลยอ่ะ มันเกิน สี่พัน ด้วยนะครับ มันประมาณ สี่พันหนึ่ง อ่ะ สี่พันหนึ่ง สี่พันสอง ประมาณนี้แหละนะครับ มันก็ค่อนข้างจะเยอะมากเลยนะ ถ้าใครคิดว่า สองเปอร์เซ็นต์ แม่งน้อยเนี่ย บอกเลยว่าแหกตาดูให้กว้างๆเลยครับ แล้วคุณจะเห็นว่าแม่งมันแรงจริงนะ มันไม่ได้ห่างกันน้อยๆนะครับผม เอ๊ะสัตว์เลี้ยงแม่งไม่ยอมตี โอเค ช่างมัน เอาใหม่แล้วกัน ตีใหม่ครับผม เดี๋ยวผมกดตีธรรมดาดีกว่า ปาบ ปาบ โอเค แล้วก็ฟาด เห็นไหมครับ สองแสนเจ็ดหมื่นสี่พันหกร้อยสามสิบเอ็ด ซึ่งแรงขึ้นมาประมาณ สี่พันหนึ่ง นะครับผม แต่ถ้าเกิดว่าตอนที่เราตีก่อน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับ มันแรงขึ้นมาประมาณ สามพัน กว่าๆนะครับผม ง่ายๆเลยนะครับ ตัวเลขมองได้ชัดๆ ใช้ ซาเวจ ให้ดูแล้วกัน ปกติผมจะใช้ เมโมไนท์ เพราะว่ามันไม่ต้องมายืนรอนะครับ แต่ทีนี้เนี่ยหลายๆคนอาจจะรู้ว่าถ้าเกิดว่าใช้ ซาเวจ เนี่ย เลเวล สิบ มันจะแรงแค่ไหนนะครับ ผมก็ใช้ ซาเวจ เลเวล สิบ ให้ดูแล้วนะครับผม วิปฟู้ดเนี่ย ถ้าเราตีก่อนถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ สองแสน นะ ถ้าหลัง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแม่ง สองแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน เลยนะ เห็นปะ เออ แรงขึ้นเยอะนะครับ บอกแรงขึ้นจริงๆนะครับ แรงขึ้นเยอะมาก ห่างกันแบบว่าคนละเรื่องเลยอ่ะ สี่พัน กว่า ดังนั้นถ้าถามว่าราคานี้เนี่ย มันจำเป็นไหม มันจำเป็นต้องซื้อมาหรือเปล่า ถ้าเอาตรงๆก็ ผมคิดว่านะ เอามาใส่อ่ะ แม่งดีแน่นอนอ่ะ ถ้าคุณใส่สามใบเลยนะครับ เพราะว่าแล้วกิจกรรมนี้เนี่ยมันมาเดี๋ยวพอมันหมดมันก็ไม่มีนะการ์ดอ่ะ แล้วถ้าเกิดว่าคุณจะเอาเงินไปซื้อเนี่ย เอาจริงๆมันแค่เท่าไหร่วะ มันประมาณ สี่ห้าแสนอะ ประมาณเนี้ย เออ แล้วราคาเนี่ย ไม่รู้ว่าตอนนี้มาดุกลงมาหรือยังนะ แต่ถ้าจะเอานะ เอาจริงๆอะ ไปใช้การ์ดเบนิมารุดีกว่าครับ เพราะว่าแรงกว่ากันเยอะเลย สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ คุณใส่เบนิมารุสามใบอะ ก็คือจบอะ ชิวๆเลยอ่ะ จัดชุดใหญ่ไฟกระพริบได้เลยนะครับ สบายๆ โอเคนะครับ damage ก็จะประมาณนี้นะครับ ตามที่คุณเห็นเลยนะครับ ทีนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาลองตีแบบ full นะครับ damage ที่ผมอัพในส่วนของ skill ให้ดูแล้วกันนะครับ เวลาผมลง เค วี เอ็ม เนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยผมจะใช้ในส่วนของ preset อันนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะลองตีเป็นวินาทีให้คุณดูกันแล้วกันนะครับ preset นี้ที่ผมใช้ก็คืออันนี้ครับ preset ที่สี่นะครับ skill มีอะไรบ้างครับกรุ๊ปแรกเนี่ยผมจะจัดเมโมไนท์นะครับ แล้วก็ฮัตเซนีนะครับ แล้วก็เอ่อซาเวดนะครับ แล้วก็ตรง buff เนี่ยก็จะเป็น buff ทั้งสองนะครับ แล้วก็มี Meltdown นะครับ ตามนี้เลยนะครับ ง่ายๆ ไม่ได้มีอะไรแบบว่า ยากมากมาย ต่อมานะครับ skill ที่ผมจะใช้ก็นี่เลยครับ ชุด auto ชุดแรกกับชุด auto ชุดที่สองนะครับ ก็คือชุด group skill หนึ่งกับสองนะครับ แล้วก็เอ่อเซนีสตอมนะครับ แล้วก็รถเข็นนี่คือ skill ที่ใช้ใน เค วี เอ็ม ตามปกตินะครับผม ลองดูแล้วกันว่ากี่วินาทีคุณก็ดูตรงนี้เอาเองแล้วกันว่า damage ผมทำได้เท่าไหร่นะครับผมไป นี่นะครับเนี่ยส่วนใหญ่ปกติที่เล่นก็จะเล่นอยู่ประมาณอย่างนี้นะครับ อันนี้คือ damage ยังไม่ถึงครึ่งนะ บอกไว้ก่อนเพราะว่าอันนี้เซตขาวยังไม่ทำงานนะครับแต่เดี๋ยวเร็วๆเนี้ยผมว่าจะถอดเซตขาวอันนี้ออกแล้วนะครับ ผมจะไปเล่นเซตเจ็ดสิบแล้วนะครับ เพราะว่าใน เค วี เอ็ม ผมรำคาญจัดนะครับ แม่งใน เค วี เอ็ม แม่งชอบแบบมีตัวฟอส stun เยอะเหลือเกินนะครับ เอาสักสามสิบวิแล้วกัน อ่ะโอเค ประมาณนี้นะครับผมที่ยิงไป ก็ เนี่ย damage ตามที่คุณเห็นเลยนะครับ มีอะไรยังไงเท่าไหร่บ้างนะครับ ก็ลองดูแล้วกันเป็นวิทยาทานสำหรับใครที่อยากจะลองซื้อมาใช้หรือว่าสำหรับใครที่อยากรู้ว่าถ้าเกิดว่าผมตีเป็นพวกต่อวินาทีต่ออะไรอย่างเงี้ยนะครับ มัน damage มันไปขนาดไหนก็ตามที่คุณเห็นเลยครับ โอเค ยังไงวันนี้ก็อย่าลืมนะครับ ผมฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ผมง้อ Channel ถ้าชอบถูกใจยังไงก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปก่อนใครนะครับ ก็สำหรับการ์ด Benimaru วันนี้ก็ test แค่นี้แหละครับผม บ๊ายบายจ้ะ จุ๊บๆ